เอฟทักษอรไม่ปล่อยให้สงสัยนานล่าสุดเคลียร์ชัดสถานะหัวใจ แม่แอฟเผยว่าหนุ่มๆไม่ได้ทำงานนาน แล้วคิดว่าเรื่องนี้ผ่านไปแล้ว ทุกคนเป็นเพื่อนที่น่ารักของแอฟ เห็นข่าวแล้วขำๆ งงว่าเริ่มมาได้ยังไง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเลย เลยไม่ได้มีอะไรที่ไม่สบายใจ บางคนก็เพิ่งรู้ว่าในข่าวเขาเด็กกว่าเรา กระแสที่เข้ามาก็มีหลายแบบหลายกระแส บางส่วนก็เชียร์คุณทิม เพราะหลายคนอยากให้แอฟมีแฟนก็ขอบคุณมาก ช่วยหาให้ด้วยนะคะ ถามว่าเปิดใจไหมแอฟรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ ถ้าจะมาก็มาเอง แล้วแต่จังหวะโอกาสมากกว่า ปีใหม่เขาก็เชียร์ เขาอยากให้แม่สดใส ไม่ได้เชียร์แค่มีแฟน แต่ข้ามสเต็ปไปมีน้องเลย เขาอยากมีน้อง แต่ก็บอกเขาว่าคงไม่มีหรอก ถามว่าคนไหนพอจะมีสิทธิ์ลุ้นไหม อย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อแอฟมากๆเลย อย่าชงเลยเดี๋ยวเขาก็เก่งพอดี ทุกคนคือเพื่อนที่น่ารัก มีอะไรก็คุย ก็ปรึกษากันได้ สบายใจที่จะคุย แอฟไม่ได้ติดเรื่องอายุ ไม่ติดอะไรเลย วัยไหนก็ได้ รุ่นนี้แล้วไม่ค่อยมีข้อจำกัด ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีสเปค โตแล้วก็ยิ่งไม่กล้ามีสเปค ส่วนปีใหม่เขาก็อยากให้แม่สดใส มีความสุข ซึ่งเราก็บอกลูกว่าอยู่กับปีแม่ก็สดชื่นมีความสุข สำหรับวันเกิดที่ผ่านมาแฮปปี้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องตัวเลขหน้าตายังเด็กเหมือนเดิม คือของขวัญที่ดีที่สุด ปีใหม่มีของขวัญพิเศษให้ทุกปี วาดรูปทำการ์ดอวยพรหวานขึ้นทุกปี คือทุกคืนเขาจะกราบแม่ ขอบคุณที่ดูแลเขาอย่างดี แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว ส่วนโชว์พิเศษเขาโชว์ประจำอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับว่าวันเกิดแม่ ส่วนของขวัญแน่นมาก วันที่ถ่ายยังไม่ครบ มีต่อต่อหลังจากนั้นอีก อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้ไม่ได้เจอใครเลย เพราะโควิด ทุกคนเลยส่งของ ส่งดอกไม้ ส่งเค้กมาแทน ส่วนคุณสงกรานต์เขาก็อวยพรวันเกิด ไม่แน่ใจว่าให้ทุกปีไหม แต่ก็ไม่ได้ตกใจ เขาก็อวยพรวันเกิดเป็นปกติค่ะ ของขวัญวันเกิดที่แอฟอยากได้ก็มีค่ะ แต่ยังไม่ได้ คือแอฟอยากได้วันหยุด แต่คุณเลขายังไม่อนุมัติ อยากมีวันหยุดหลาย ๆ วันจะได้ไปเที่ยวไกล ๆ ของขวัญชิ้นนี้ยังไม่ได้ ส่วนที่ไปอวยพรวันเกิดคุณปู่ เราทำเป็นปกติค่ะ ถ้ามีโอกาสสำคัญอะไรก็จะพาลูกเข้าไป ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เจอกันนานนิดนึง เพราะโควิด แต่คุณปู่ก็เข้าใจว่าปีใหม่ยังเด็กเกินไปที่จะรับวัคซีน จึงไม่ได้เจอ แต่เขาก็คุยกันตลอดทางวิดีโอคอลเลยจะได้อัปเดตกันตลอด ปีใหม่ทำการ์ดแล้วก็ร้องเพลงให้คุณปู่ เวลาอยู่กับคุณปู่เขาลันลาค่ะ